ทีนี้ทดลองปลูกพืชหลายชนิดมันไม่โอเค ไม่ตอบโจทย์ แต่พอมาปลูกมะม่วงแก้วขมิ้นนี้ มันตอบโจทย์มันสามารถทนแล้งได้ ทนทนได้ถึงขนาดว่าคนที่ไปปลูกอยู่บนเขานะครับ
มันไม่ทันลูกอ่ะถ่ายรูปไว้
แล้ว สภาพหญ้าเหมือนฉีดยาฆ่าหญ้านึกภาพออกไหมครับ มันแห้งผมขึ้นไปดูฟาร์มใหญ่ๆเขาปลูก
ตาหันมาหาแม่
ขึ้นไปบนเขาเนี่ยผมผมไม่กล้าเดินเข้าไป เพราะว่าผมนึกว่าเขาฉีดยาฆ่าหญ้า
นี่หันมาหาแม่
ทีนี้ไปถามเขาเขาบอกว่าไม่ได้ฉีด มันแห้งแล้งแล้วหญ้าตายแต่มะม่วงตัวนี้อยู่ได้
ออก
อ่า อยู่ได้ แล้วใครเคยได้ยินว่าแก้วเขมรแก้วขมิ้นเคยรู้จักใช่ไหมครับ อ่า มันไม่สามฤดู แต่ก่อนเขาบอกว่ามะม่วงแก้วขมิ้นเนี่ย เป็นพันธุ์ที่นำเข้ามาจากประเทศกัมพูชาประเทศเขมรทีนี้เขาบอกว่ามันออกทั้งปี เขาบอกมาว่ามันออกทั้งปีแล้วปลูกจากเมล็ดเนี่ยสองปีเป็นลูก เราก็เลยมาทดลองปลูก เป็นทางเลือกให้กับเกษตรกรที่มีพื้นที่รกร้างว่างเปล่าที่ไม่มีน้ำนะครับ ปลูกสองปีเป็นลูกจริงไหมดูจากป้ายมันปลูกปีปีเท่าไหร่ครับ อันนี้จะเข้าปีที่สามนะครับ มันติดผลผลิตตั้งแต่ปีที่สองจริงๆนะครับ อันนี้คือเราพิสูจน์ทราบไปแล้วหนึ่งข้อ
อันนี้ปลูกเม็ดบ่ค่ะ
ครับ
จะแล้วเม็ดมาฝังดินเลยบ่
เราปลูกเปรียบเทียบมันจะมีต้นทาบกิ่ง อยู่ด้านนู้นประมาณสี่ต้น ต้นทาบกิ่งนี่ปีเดียวติดใช่ไหมครับ เพราะว่าเขาเอากิ่งที่ออกลูกแล้วกิ่งที่แก่แล้วเนี่ย แล้วก็เอาต้นตอเนี่ยมาทาบไปปลูก พอปลูกตั้งตัวได้ปุ๊บปีแรกมันออกเลย แต่ปกติเราเอาลูกไว้ไหมครับ ออกเลย เราอย่าไปเอาไว้ เพราะว่ามันจะดึงสารอาหารทั้งหมดไปเลี้ยงลูกมันแล้วต้นมันจะไม่โต ถ้าใครไปเลือกกล้าไม้ เลือกแบบไหนครับ ซื้อแล้วมีลูกอยู่นี่ใช่ไหมอ่ามันได้กินเลยผิดนะครับ ให้เลือกตัวที่มียอดมีใบอ่อนแตกออกที่พร้อมจะเจริญเติบโต ถ้าเขามีปุ๊บ ให้เด็ดทิ้ง อ่า เพื่อที่จะนำสารอาหารที่ได้ไปสร้างโครงสร้างลำต้นนะครับ แล้วพอเขาลำต้นได้ปุ๊บเราถึงจะเอาลูกไปเนาะอันนี้คือข้อที่หนึ่งเราพิสูจน์ว่าต้นที่ปลูกจากเมล็ดเนี่ยสองปีเป็นลูกนะครับ บางคนสังเกตได้ว่าทำไมหัวหน้าแก้วขมิ้นไม่เหมือนกันทุกต้น มีต้นนี้เหมือนไหมครับ ไม่เหมือนต้นนี้เหมือนไหมครับ อ่า ก็คือเราไปซื้อต้นเพาะเมล็ดมาทีนี้ เขารวมมาให้ มันก็เป็นมะม่วงแก้วมะม่วงใหญ่ธรรมดา เห็นปะทำยังไงต่อครับ ปีหน้าตัดแล้วก็เอายอดตัวนี้มาเสียบ อ่า ก็เอามะม่วงแก้วบ้านเรา มะม่วงไอ้สวายเจ๊กน้องกล้วยมะม่วงน้อยมะม่วงใบโบกนะครับ มะม่วงประเภทนี้รากเขาจะหาอาหารได้ดีใช่ไหมเขาจะโตไว เราก็เอาอาศัยรากที่โตไวนี่เป็นต้นตอแล้วก็เอายอดพันธุ์ดีของเราไปเสียบเนาะโอเค อีกข้อหนึ่งเขาบอกว่ามะม่วงเขมรเนี่ยจะออกตลอด ถ้าเป็นบ้านเราก็สามฤดู โชคอนันต์ใช่ไหมครับ แต่เราพิสูจน์ทราบแล้วว่า มันก็ออกตามฤดูปกติ ไม่ได้ออก สามฤดู อ่าคนไทยนี่ถูกเขมรโกหก อ่าคือเขมรตัว ว่ามันออกสามฤดูจริงๆไม่ใช่เขา เขาทำสวนไว้ที่เขมรนะครับทำสวนไว้ที่เขมร เอานักวิชาการจากประเทศไทยลงไป ส่งเสริมการปลูกมะม่วงแก้วขมิ้นของเขาเนี่ย เสร็จแล้ว นักวิชาการก็จด เอาสูตรสารเคมีนำเข้าไปทั้งหมด ข้ามฝั่งไปแล้วก็ไปทำมะม่วงแก้วขมิ้นนอกฤดู ทำเสร็จแล้วก็ส่งมาขายให้ไทยทำไมต้องทำนอกฤดูครับ ทำในฤดูแล้วมันชนกับ เขมรห้ากิโลร้อยมันคุ้มไหมครับ ไม่คุ้มเราก็ต้องทำนอกฤดู แล้วตลาดมะม่วงแก้วขมิ้นมันจะมีหลายระดับ ตลาด ล่างก็คือ ของที่เหลือจากเขาคัดเกรดเขมรมา มาขายห้ากิโลร้อยให้เราอันนี้คือเหลือจากคัดเกรดนะครับแล้วก็มีตลาด modern trade แล้วก็ตลาดบนคือส่งออกนอก ห่อตกแต่งดีๆนะครับส่งออกนอก มายังกระเบิง ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับมะม่วงชนิดอื่น
กบใช้สองอัน
ต่างกันโดยชัดเจนนะครับ
กล้องนี้สวยนะ
ลักษณะ ของมันนี่ครับ ช่วงโคนจะกว้างมนนะครับใบจะมนแหลมนะครับไม่เรียว นะครับเวลาเห็นใบนี่จะรู้เลยว่าเป็นแก้วขมิ้น แล้วก็ลักษณะที่บ่งบอกได้ชัดว่าเป็นแก้วขมิ้นก็คือดูจากผล อ่า ผลของเขานี่ครับลูก เนี่ยผลเขาจะแหลมแบบนี้ นะครับแหลมแบบนี้ ปีนี้ออกดอกสามรุ่น นะครับนี่รุ่นแรก เอาแกะบ้าง ค่อยๆแกะเด้อเดี๋ยวเดี๋ยว
แกะแล้วเก็บกลับบ้านได้
แก้วที่แก้วแก้วขมิ้นต้องปลูกไทยครับ
แก้วขมิ้น
อ่าออก
ขมิ้นมันเป็นแก้วขมิ้นถ้ามาอยู่ไทยเราจะเรียกอะไร
โอ้เอาออกออกออกหมดเลยครับออกหมดเลย ดูก้นเขาจะแหลมเห็นปะ มันจะมีลักษณะ ไอไอช่วงหัวนี่ครับ มันจะเหมือนมะม่วงแก้วบ้านไหมครับ เหมือนไหม
เหมือนค่ะ
อ่าเหมือนมะม่วงแก้วไทยแต่ก้นแหลมๆจะออกเป็นลูกครึ่งทางน้ำดอกไม้เห็นปะ แต่ว่าจะงอนขึ้นมานิดหนึ่ง เห็นปะครับ
มะม่วงลูกครึ่งใช่ไหม
ไอ้นี้ คำถามว่า
สวยเนาะ
ถามมา เขาปลูกจากต้นเพาะเมล็ดเนี่ย เขามีเทคนิคบ่ เราต้องมีเทคนิคที่ควบคุมทรงพุ่มตั้งแต่ยังเล็ก อ่า มาถึง สมมติว่ามาตัวนี้อ่ามาตัวนี้ หมดนะครับว่ามันแก่ ปกติเราปลูกมะม่วงจากเมล็ดนะครับ ถ้าเราไม่ควบคุมทรงพุ่มเนี่ยมันจะขึ้นมาเห็นไหมมันจะขึ้นมา นี่คือเทือหนึ่งเห็นบ่นี่คือเทือสอง นี่คือเทือสามเขาจะชะลูดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับพอเราปลูกจากเมล็ดปุ๊บมันขึ้นมาขึ้นมาปุ๊บได้ประมาณห้าสิบเซน มันขึ้นมาปุ๊บแล้วมันขนาดนี้ มันจะมีตุ่มเหมือนเดือยไก่เห็นไหมแล้วมันจะแก่ๆนิดนึงให้เขาเอามีดเนี่ย สกิดตามัน
อ๋อ
สมมุติว่าสมมุติว่างานนี่มันแก่เนาะ
ค่ะ
สกิดผมเห็นแบบนี้เทคนิคเลยที่บอกไว้สกิดตาแบบนี้
ค่ะ
เพื่อ
ให้มันแตกเป็นทรงพุ่มบ่ค่ะ
พอสกิดตาแบบนี้ปุ๊บเขาจะไม่ขึ้นชะลูดแบบนี้เขาจะแตกออกมาเป็น
อ๋อ
สองสามสี่
โอ้โอ้โอ้
พอแตกออกมาสองสามสี่ปุ๊บมันจะเป็นแบบ
ช่องมาก
แบบตัวนี้เห็นไหม เราก็มาเลิกตัดออก
มาเลิก
มันออกเป็นเป็นสี่เป็นห้าก็ช่างเราก็เอาไว้สาม
เอาตัวที่สมบูรณ์ที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับให้ให้มันอยู่ตรงข้ามกันนะให้มันเป็นสามเหลี่ยมนะ
อ๋อสามแปด
แล้ว ก็แตกออกมาอีกแล้วก็สกีบอีก มันก็ออกทรง
อ๋อบังคับ
อ๋อ
นี่แก
ทรงมัน
บ่สูงแมันบ่ค่ะแต่มันจะออกเป็นทรงพุ่มแม่นบ่ค่ะ
แม้ครับมันจะไม่ชะลูดมันก็จะออกเป็น
แต่แต่ว่าอยู่ไร่ของของพี่นะ มันเป็นบักม่วงที่ละค่ะแต่ว่าอันเสียบยอดอีหยังนี่แหละเราก็สามารถเฮ็ดได้แม่นบ่ค่ะ
เนี่ยนี่ถ้ามันออกมาแล้วเนาะโทษด้วย มันจะออกมาหนึ่งสองสามสี่นี่ใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมเวลาเรา
อา
หนึ่งสองสามสี่มันจะไม่ออกชะลูดเป็นเดียว
ๆค่ะ
แล้วก็ตัดเลยเลือกกัน
โอ
ไม่ต้อ้งคิดมากอันนี้ก็สวยแล้ว เดี๋ยวเนาะใครสงสัยอะไรไหมครับ
ค่ะ
เวลาปลูกผมไม่ได้ใส่อะไรมากครับขุดหลุมตามใจฉัน แล้วก็รดน้ำเข้าไปในหลุม ให้มันชุ่มชื้นแล้วก็ก่อนก่อนที่จะปลูกวันหนึ่งเนี่ยให้ให้อัดน้ำใส่ในในในถุงตรงนี้ สักสองสามวันอ่ะอัดน้ำเพื่อความชื้นแล้วก็ปลูกธรรมดาทั่วไปครับอย่า
ลองลอง
ผมไม่ใส่ปุ๋ย เพราะว่ากลัวมันร้อนกลัวรากเน่า พอพอปลูกเสร็จปุ๊บรากเขาเดินเขาแตกยอดใหม่
เราเราก็ต้องลงทะเบียนรถ
ถ้าเราไปทำตามหลักวิชาการมากๆสามารถขุดหลุมห้าสิบคูณห้าสิบใครไปต้นขุดหลายอะไร เห็นไหม บานิก แมน นี่แหละใส่ถุงผมปลูกไว้เลยแล้วเวลาปลูกอย่าไปปลูกตอนเช้า ให้ปลูกตอนหกโมงแลง เขาจะได้มีเวลาพักมา